บ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นอาณาจักรบ้านสำเร็จรูปทุกรูปแบบสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนเพจแล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามบ้านไม้อินเตอร์ขอนแก่นนะคะทุกท่านนะคะค่ะก็สำหรับนะคะวันนี้ก็จะพามารีวิวนะคะเยี่ยมชมตัวนี้นะคะก็จะเป็นบ้านทรง A-frame นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาชมนะคะหลังสีฟ้านะคะสีเทาอ่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ แจ้งขนาดก่อนนะคะขนาดนะคะตัวนี้นะคะขนาดอยู่ที่4 คูณ 10 เมตรนะคะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ40 ตารางเมตรนะคะภายในก็จะประกอบไปด้วย1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ แล้วก็1ระเบียงนะคะ ตัวนี้นะคะหลังคาของเรานะคะก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทรง A นะคะ A frame ค่ะเดี๋ยวเราเดินชมรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ ชมรอบบ้านนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะภายในบ้านกันนะคะ ตอนนี้นะคะคือเก๋มากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นบันไดนะคะเราก็จะมีบันไดให้นะคะทั้งหมด3ขั้นนะคะ1 2 3นะคะตอนนี้นะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกนะคะเมื่อเดินขึ้นบ้านมานะคะตอนนี้นะคะก็จะเจอกับระเบียง นะคะตัวนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะตกแต่งนะคะให้เป็นเก้าอี้พนักพิง ค่ะสำหรับพื้นของเรานะคะพื้นตัวนี้นะคะก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะหนา16 มิลนะคะแล้วก็จะปูทับด้วยกระเบื้องเซรามิกนะคะแบบนี้เลย ค่ะ ค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ ห้องนอนห้องที่1 ตัวนี้นะคะฝ้านะคะก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ ตีตรงตามรูปหลังคานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ ซีเมนต์บอร์ดความหนา 6 มิลนะคะ ตัวนี้นะคะข้อแตกต่างนะคะของเราซีเมนต์บอร์ดนะคะ ก็คือตัวนี้จะทนน้ำนะคะ ทนน้ำทนแดดทนฝนนะคะ ถูกน้ำได้นะคะ โดนน้ำได้ค่ะ สำหรับพื้นนะคะ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องยางพื้นก็จะปูด้วยซีเมนต์บอร์ดนะคะ หนา 16 มิลนะคะ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางนะคะ เกรด SPC นะคะ เลือกสีเลือกลายกันได้เลยค่ะ ค่ะตัวนี้เก๋มากเลยนะคะ ตัวนี้ประตูนะคะ ประตูจะห้องน้ำนะคะ ก็จะมี2บานด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กระเบื้องของเรานะคะ ก็จะปูกระเบื้องขึ้นชนเพดานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะ ไปตามรูปทรงนะคะของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นเว้าๆประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะภายในก็จะประกอบไปด้วย เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ชุดกระจก อ่างล้างหน้าแล้วก็ ชักโครกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีประตูนะคะทั้งหมด2บานนะคะ เมื่อกี้เราเข้ามาจากฝั่งทางห้องนอนที่1นะคะ ฝั่งทางหน้าบ้าน มันก็จะตรงนี้เข้ามาแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูอีกหนึ่งบานนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ เหมือนเล่นอารมณ์เหมือนเล่นซ่อนแอบอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็ รายละเอียดวัสดุนะคะก็เหมือนกันเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะความหนา 6 มิล อันนี้นะคะสีก็ เลือกกันได้อีกทีนึง แต่ว่าอันนี้คือเป็นสีออกครีมๆนะคะ ก็จะทำให้บ้านสว่างดู